งานคือชีวิต ชีวิตคืองาน 10 ปีล้ำ 20 ปีล้ำ ยังเห็นกวางมายามมั่ง ข้าวขึ้นเล้าเห็นเจ้าดอกเทื่อเดียว 8 เดือน เข้าเดือนที่ 8 เริ่มเฮ็ดงานตั้งแต่วันที่ 20 มกรา 2567 เริ่มถมดิน เริ่มเคลียร์พื้นที่ จนมาฮอดมื้อนี้เข้าเดือนสิงหา มื้อนี้วันที่ 13 สิงหา ในการสร้างสิม หรือว่าสร้างอุโบสถ วัดป่าบ้านทุ่งขุน ตำบลดอนใหญ่ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เอามาอัปเดตงานให้เบิ่ง ว่าไปฮอดไส มาฮอดไสแล้ว ตามที่เห็นก็เป็นรูปเป็นร่าง มีประตู มีหน้าต่าง บุผนังด้านนอก เป็นที่เรียบร้อย ยังแต่จะทำบันไดขึ้น ทำบันไดบัดนี้ บันไดก็คงเป็นบันไดไม้ เพราะเป็นอุโบสถไม้ บันไดแล้วเฮ็ดแอวขัน ทำแอวขัน หรือทำฐานน่ะ ก็ถือว่าทำงานได้เร็วเติบ ทำงานได้ไวพอสมควร ทีมงานก็เป็นทีมงานชาวบ้าน เป็นงานทำเอง งานเฮ็ดเองทำเอง ก็เอาฝีมือก็ส่ำชาวบ้านเฮ็ด สิงามบ่งามนั่นบ่จักคือกัน แต่ว่าก็เฮ็ดจนเป็นหลังล่ะ จนเป็นหลัง ฝาผนังก็เป็นไม้ประดู่ ไม้ประดู่นี่ก็ครูบาอาจารย์เพิ่นซอยมาแต่ทางดง เพิ่นหาจากไฮ่มัน ญาติโยมเพิ่นเอาออกจากไฮ่มัน ไฮ่ละต้นสองต้น ครูบาอาจารย์ทางตำบลน้ำแทง เพิ่นซอยมา ซุ้มหน้าต่าง บานหน้าต่างก็จะเป็นลายปางสมาธิ นั่งขัดสมาธิ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ จำลองเหตุการณ์ในวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ก่อนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ได้นั่งทำสมาธิอยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ก็เลยจำลองเหตุการณ์นั้นมาไว้ หน้าต่างอุโบสถ ไม้ก็จะเป็นไม้กันเก่า ไม้กันเก่าหรือว่าไม้มันป่า อันนี้ก็อยู่บ้านนะ มันป่าอยู่บ้านทุ่งขุน ขอนำปู่ตา ขอนำปู่ตามาต้นหนึ่ง มาเฮ็ดบานหน้าต่างได้สี่บาน ตัวนี้ก็จะเป็นบานไม้ประดู่ ไม้ประดู่นี่ก็โยมทั้งปะกุง ลุงหน่อยเพิ่นถวายมาแหน่ ทั้งอาจารย์บรรษาด พ่อท่านบรรษาดถวายมาแหน่ แล้วก็ญาติโยมชาวบ้านดงแถบ ดงแถบให้มาหม่องละแผ่นสองแผ่น มาเฮ็ดเป็นบานหน้าต่าง ด้านบนก็กำลังปูพื้น ทางเทิงกำลังปูพื้น ไม้กระดาน กำลังเริ่มปูพื้นไม้กระดาน นี่คือด้านใน กำลังเริ่มปูพื้น ไม้ก็จะเป็นไม้ประดู่แหน่ ไม้จิกแหน่ และไม้เต็งหั่นละ ตัวนี้เป็นซื่อบือสิม หรือว่าหลุมซื่อบือสิม จะไว้ฝังลูกนิมิต จะเอาไว้ใส่ของดีของชาวบ้านทุ่งขุนที่มาฝากไว้ในพระศาสนา ด้านในก็บุ ปัญหาปูพื้นแล้ว ใส่หน้าต่างเรียบร้อยก็จะบุด้านใน เห็นอุโบสถบุสองชั้น คือแอ้มทั้งใน แอ้มทั้งนอก ด้านบนก็จะตีฝา ฝาเป็นฝาไม้ หม่องนี้ก็จะเป็นแท่นพระพุทธรูป พุทธรูปคาดว่าจะเป็นพุทธรูปไม้ ก็เตรียมไม้ไว้แล้ว ยังแต่การแกะ มันติดมื้อวาน หน้าต่าง ไม้กันเก่า ติดมื้อวาน ติดเสร็จเมื่อวาน ไม้กันเก่าหรือว่าไม้มันป่า ยังแต่ลงเคลือบแข็ง ตอนนี้บ่ได้เคลือบ บ่ได้เคลือบยูรีเทน ยังไม่ได้เคลือบยูรีเทน ก็สวยงามพอสมควร เดี๋ยวนี้เอามาไล่เด้อ ไล่แถวนี้ให้มันเรียบ มันยังบ่เรียบ ใส่มาไล่ บานประตู หรือว่าใหญ่แฮงบานประตูนะ บานประตู มาจากปากแซง หลวงพ่อพระครูวารี หลวงพ่อพระครูวีระวรานุกูล เจ้าวัดปากแซง รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นถวายบานประตูมาสองบาน พอดีได้ใส่โบสถ์ พอดีเป็นประตูบักใหญ่งาม กว้างขวาง เป็นบานบักใหญ่ ด้านใน เฉพาะห้องในนี่ก็กว้าง 5 เมตร ยาว 7 เมตร 50 ทางใน ถือว่าใหญ่พอสมควรละ ห้องนอกนี่ 2 เมตร 50 คูณ 5 เมตร ก็สิปูต่อมาก็สิเฮ็ดบันไดบัดนี้ เฮ็ดบันไดลงหม่องนี้ ทำบันไดขึ้นบันไดลง เป็นบริเวณวัด เดิ่นวัดป่าทุ่งขุน แต่ก่อนโคกๆ มื้อนี้แป้นไว้เติดละ ก็ทำเสร็จทุกอย่าง เฮ็ดโบสถ์แล้วก็ยังสิจัดระเบียบ ปลูกกกไม้กกตอกให้มันเป็นโซน เป็นถนนหนทาง ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าวัดบัดนี้ ทางเข้าวัดที่อยู่ซื่อหน้าอุโบสถพอดี ให้เป็นทางเข้าวัด มีศาลาการเปรียญหลังบ่ใหญ่ ทางปู้นก็เป็นท่งไฮ่ท่งนากำลังงามแล้ว ข้าวช่วงนี้กำลังเขียวกำลังงาม ฝนตกมาใส่ อุโบสถสามัคคีหลังนี้ ทำขึ้นด้วยความสามัคคีร่วมแฮงร่วมใจ ผู้มีทุนก็ซอยทุน ผู้มีแฮงก็มาซอยแฮง อุโบสถนี่เป็นของสำคัญในวัด เป็นหม่องบวชลูกบวชหลาน เป็นหม่องลงอุโบสถ หม่องทำสังฆกรรมของพระเจ้าพระสงฆ์ วัดบ่มีอุโบสถก็บ่สามารถจะทำสังฆกรรมได้ นี่เป็นด้านหน้า ด้านหน้าก็จะมีมุขหน้าอีกมุขหนึ่ง หลังจากทำบันไดแล้วจั่งสิทำมุข เพราะว่าส่วนจะทำบันไดเพื่อที่จะขอวิสุงคาม ขอวิสุงคามสีมา หาบุญมีผลาอยู่ ปีหน้าได้ฉลองครบ 1 ปี ได้วิสุงคามมาก็เตรียมทำการฉลอง งานลูกนิมิต อัปเดตให้เบิ่ง เบิ่งความคืบ